มิว เกรซจะถามอะไรหน่อยได้ปะ
เอ่อได้ครับมีอะไรเหรอครับ
มิวกับไนท์อะสนิทกันแบบนี้ไม่กลัวว่าคนอื่นจะมองว่า มิวเนี่ยจะเป็นมากกว่าเพื่อนหรอ
ผมกับไอ้แน็กก็เป็นแค่เพื่อนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่าง ถ้าใครจะมองแบบนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วอะ เพราะผมรู้สึกว่า ผมคงห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
งั้นเหรอ แต่ถ้าเกรซเป็นมิวนะ เกรซจะระวังตัวมาก เพราะว่า คนอื่นน่าจะมองมิวเป็นแบบนั้นแล้วแหละ มิวก็ไม่อยากให้คนอื่นมองมิวเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
นี่เกสจะพูดอะไรเหรอครับเกส พูดตรงๆได้เลยก็ได้นะ
ก็ได้ ถ้ามิวไม่ได้เป็นแบบนั้นมิวก็พิสูจน์ไหมล่ะ
พิสูจน์ พิสูจน์อะไรเหรอครับ
กล้าจูบเกรซไหมล่ะไม่เห็นหรอก
เออผมว่าพอเลยครับมันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์หรือว่าต้องทำอะไรแบบนี้หรอก
เอ้าทำไมล่ะ หรือมิวจะเป็นอย่างที่เกรซคิด
ผมว่า เกสควรเลิกยุ่งเรื่องระหว่างผมกับไอ้แน็กครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ เกสไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้อยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวแล้วเหรอ
ใจฉันสับสนในที่สุดของความรัก ลมหายใจที่ผ่านมาทุกอย่างพลิกกลับ
โอเคครับเปลี่ยนเปลี่ยนท่าหน่อยครับ
รู้สึกเศร้าในทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
ขอขอหัน
ความรักนี้มันซับซ้อนไม่มีทางออก
อืมใช้ได้ ได้มุมที่ต้องการหมดแล้วใช่ไหมครับ
ก็คงงั้นแหละมั้ง ระดับมืออาชีพแบบกูอ่ะก็ไม่เคยพลาดอยู่แล้วปะ ใครจะไปเหมือนมึงอ่ะ ขนาดกล้องมึงยังลืมเลย
ก็ดี หวังว่าต่อไปอ่ะจะได้ถ่ายงานง่ายๆแล้วก็ หวังว่าคุณทอยอ่ะจะไม่สร้างปัญหากับคนรอบตัวนะครับ
มึงหมายความว่าไงวะ
คุณทอยน่าจะรู้ตัวดีอยู่แล้วนะครับไม่เห็นต้องถามผมเลย
แน็กอย่าคิดมากดิ ทอยมันก็ทำงานเต็มที่ ไองานเนี้ยไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าทอยแล้ว
ก็คงงั้นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับ
ทางออกกลายเป็นเพียงความหมกมุ่นและสับสน ฉันมันลงในสายลมที่เวียนวน
โอ้ย
อยากให้มีคำตอบในวันนี้ แต่ความรักนั้นมันยากเย็นเหลือเกินเรากำลังเดินทางในทิศทางไม่มีที่สิ้นสุด
เฮ้ย
แต่ใจของฉันยังคงเศร้าอยู่เสมอ
เมื่อเช้าก็ลืมกล้องตอนนี้ก็ลืมขากล้องอีก
อยากให้เรา
โอ้ชีวิต
ได้พบ กันอีกครั้ง หวังว่าความรักจะไม่หยุดแค่เพียง
พี่ทีครับ เรื่องถ่ายรีวิวคอนโดวันเนี้ย ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ที่ช่วยจัดฉากให้เกรซมาเจอแน็คอีกครั้งนะ มันดีเกินคาดเลยแหละ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะ เดี๋ยวผมจัดการให้ตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ
พี่ก็แค่ทำตามที่ทอยร้องขอ ถ้าทอยอยากให้เกรซปั่นมิวต่อเนี่ย ก็บอกมาได้เลย
แค่นี้มันยังไม่พอหรอกพี่ ต้องให้เกรซเล่นใหญ่กว่านี้ ทำให้มิวหมดความเชื่อใจในตัวไอ้แน็ก สุดท้าย มิวจะกลับมาให้โอกาสผมจริงๆ และผมก็จะชนะไอ้แน็กอีกครั้ง
แล้ว ถ้าไอ้แน็กมันจับได้ขึ้นมาล่ะ
มันจับไม่ได้หรอก ผมรู้วิธีการจัดการมันดี แค่ทำให้มันจมปลักกับความผิดหวังไปเรื่อยๆ แค่เนี่ย ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นเอง
เกรซไม่เข้าใจมิวเลยนะ เกรซอุตส่าห์ให้โอกาสขนาดนี้ แต่ดูเหมือนว่ามิวไม่รู้จักคำว่าโอกาสเลย
พอเหอะเกส ผมไม่อยากฟังอะไรแบบนี้อะ
อ๋อ มิวไม่ชอบผู้หญิงสินะ หรือว่า จะชอบแบบ
เกส ผมว่า เกสไม่ควรพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้นะครับ
อะไรกัน หรือว่าเกรซพูดแทงใจมิวเกินไป แต่ก็นะ
พอเถอะเกรซ
ดูสิ ฮีโร่สินะ นี่แน็ก ใช่คนที่มิวรออยู่หรือเปล่า
ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นเกมของคุณนะครับ
แน็ก
ไปเถอะมิว ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่
สนุกดีนะเกมนี้ รอดูเถอะ เกมเพิ่งเริ่มเอง
ต้องมีคำตอบในตอนนี้
นี่แหละบ้านกู ถึงจะไม่ได้หรูหราอะไรแต่ก็เต็มไปด้วยความทรงจำ
แล้ว มึงพากูมาที่นี่ทำไมวะ
กูว่า มันถึงเวลาแล้วว่ะ ที่มึงต้องรู้จักกูจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่รู้จักกูแบบผ่าน
มึงแน่ใจนะ
ๆทำไมมึงถึงทำแบบนั้นวะ
ก็ มึงไม่ได้ยินที่เกสพูดเหรอ ที่ดูถูกกู บอกว่า กูไม่มีค่าสำหรับมึงหรอก
มิว มึงไม่ต้องไปสนใจในสิ่งที่เกรซพูดออกมา เกรซไม่มีสิทธิ์มาตัดสินมึงหรือความสัมพันธ์ของเรา
แล้ว มึงได้ยินไหม ที่เกรซพูดกับกูอะ หรือว่า มึงได้ยินแต่แค่มึงปล่อยผ่าน
กูได้ยิน แล้วกูก็ขอโทษมึงด้วยนะเว้ย ที่กูไม่ได้พูดปกป้องอะไรมึงเลยอะ แต่มึงเชื่อกูเถอะ ว่าสิ่งที่เกรซพูดอะ มันไม่ทำให้ความรู้สึกของกูอะ น้อยลงไปเลยนะเว้ย
มึงรู้ไหมว่าคำพวกนั้นมันเจ็บแค่ไหนอะ
กูรู้ กูขอสัญญานะเว้ย ว่าต่อไปเนี้ย กูจะไม่ให้ใครมาพูดอะไรเสียๆกับมึงเลย อ่ะงั้นเราขึ้นไปบนห้องกันไหม เออ กูหวังว่า เราจะมาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันที่นี่นะ
นี่มึงจริงจังปะเนี่ย แต่ถ้ามึงจริงจังแบบนี้นะ ก็ลองดูสักตั้งดิ แต่ กูไม่มีเสื้อผ้า
งั้น เราเสื้อผ้ากูไปใส่ก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยไปซื้อกันใหม่นะ
อืมโอเค
มึงทำบ้าถึงไว้เกตกูบอกให้มึงไปอ่อยอีมิวมึงเสือกไปให้แน็กเนี่ยนะ
มึงคิดว่ามันง่ายเหรอวะ ไอ้มิวมันไม่ใช่ใครก็ได้นะเว้ยที่สั่งให้ทำอะไรก็ได้
มึงอย่ามาเถียงกูนะเว้ย
แล้วมึงล่ะมึงเคยนึกถึงความรู้สึกกูปะ ที่กูทำไปเพราะว่ากูรักมึงนะทอย หรือมึงเห็นกูแค่เป็นเครื่องมือของมึงวะ
ก็เออดิวะ มึงแม่งไร้ค่า กูต้องหาวิธีทางทำให้มิวสนใจในตัวกู แต่มึงแม่งกลับทำแผนกูพังหมด
มึงก็จัดการเองดิ มาถามกูทำไมในเมื่อมึงเก่งนะมึงก็จัดการเองดิ
มึงอย่ามาลองหยิบกูนะไอ้เกสมึงจำไว้นะถ้ากูพังอ่ะมึงก็ต้องพังด้วย แต่ถ้ามึงจะเอาเรื่องแค่ไปบอกไอ้แน็กก็เชิญ แต่มึงอย่าลืมนะกูมีคลิปหลุดมึงอยู่นะเว้ย กูไม่ได้มิว ก็ยังมีคนตั้งหลายคนที่ชอบกูนะเว้ย
ไอ้ทอยมึงนี่เครียดจริงๆนะ
มึงยังรู้จักกูน้อยไปเกส
ตามสบายเลยนะเว้ย
เออ ห้องมึงนี่ก็หนาวเหมือนกันนะ
เป็นไง บ้านกู อยู่ได้ใช่ไหมวะ
อืม อยู่ได้ดิ
เออไอมิว
หืม
ที่ผ่านมา กูพยายามจะลืมมึงนะเว้ย แต่ กูยิ่งพยายามเท่าไหร่ กูยิ่งคิดถึงมึงมากเท่านั้นว่ะ
เอาตรงๆนะไอ้แน็ก กูก็เหมือนกันว่ะ แต่บางครั้ง กูกลัวว่าสิ่งที่เรารู้สึก มันอาจจะทำให้เราต้องห่างกันไปไกลมากกว่านี้
ใช่ บางทีความรู้สึกมันก็ซับซ้อนนะเว้ย แต่ก่อน กูก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อเลย แต่ พอกู เห็นหน้ามึงทุกวันนะนะ มันทำให้กูรู้สึกว่า กูต้องเดินหน้าต่อ
มันไม่ง่ายเลยนะแน็ก กูรู้ว่า เราทั้งคู่อ่ะ ต่างมีอดีตที่แบบ แม่งไม่สมบูรณ์แบบเว้ย แต่กูก็รู้ว่าเราทั้งคู่อ่ะ ก็อยากจะปรับให้มันดีขึ้น
กูรู้ เราแม่งผ่านอะไรกันมาเยอะ แต่บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้อง เก็บเอาอดีตมาคิดก็ได้ไหม กูอยากให้ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ อย่างตอนเนี้ย ตอนที่กูมีมึงอยู่ข้างๆ
แต่ กูก็กลัวนะ กูกลัวว่า ถ้าวันหนึ่งเราเจ็บอีกครั้งอ่ะ มันจะเป็นยังไงวะ แต่อีกใจหนึ่ง กูก็อยากปรับให้มันดีขึ้น อยากลองใหม่อีก
งั้น เราก็มาลองกัน มันไม่มีอะไรช้าไปเว้ย ถ้าเราจะทำให้มันเป็นจริง
แล้วมันจะดีขึ้นจริงๆใช่ไหม
ใช่ เราจะทำมันร่วมกันเว้ย กูจะไม่ปล่อยให้มึงไปไหนอีกแล้ว